มาเด้อจ้า กินข้าวหลังเลิกงานจ้า <coughs> สวัสดีเด้อจ้าทุกคน มากินข้าวหลังเลิกงานนำกัน ผักชี น้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกปลาแดก ข้าวเหนียว อันนี้ ผลไม้จ้ะ ตำแตงค่ะเพื่อนๆ จ้าผลไม้วางไว้ตรงนี้ก่อน โต๊ะมันเต็มจ้าทุกคน กินข้าวตอน4 โมงแลงจ้าทุกคนจ้า4 โมงกว่าแล้ว ป้าเพิ่งจะกินข้าวเที่ยง ไม่ใช่ข้าวเที่ยงข้าวเช้าข้าวเย็นเลยข้าวเที่ยง ตำแตงแซ่บๆจ้าทุกคน แจ่วปลากระป๋องแจ่วปลาร้า วันนี้งานก็หลายคือเก่า ข้างนอกแดดออกค่ะทุกคน วันนี้ไม่ค่อยหนาวสันใด ส้มตำ ฟ้าก็ตำแบบง่ายๆนะคะ น้ำปลาร้า เมื่อวานไปร้านไทยนะคะเพื่อนๆ ผักชีลาว ผักชีอันเนี้ยผักชีลาวอ่ะ งามงาม ฟ้าก็เลยซื้อมา น่ะ งามขนาดค่ะทุกคนค่ะ ตอนแรกฟ้าว่าจะแกงอ่อม ทีนี้แกงอ่อมมันคงไม่ทัน หิว ก็เลยกินตำแตงแทน กินน้ำส้มสักหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพิ่มวิตามิน ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง โอ้ ป้าก็กินมื้อนี้มื้อเดียวแล้วก็ไปกินแล้วนะ กินพรุ่งนี้อีกที ป่านนั้นก็ยังอ้วนอยู่ โอ้ยอิ่มแล้วค่ะทุกคน เผ็ด ตามด้วยผลไม้ อันนี้ก็คือ ลูกมะเดื่อ ฝรั่ง ลูกมะเดื่อมะเดื่อยุโรปเนาะลูกมะเดื่อจะมีทุกประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็น ส่วนใหญ่ที่มีเยอะที่สุดก็คือ แถวตุรกี สเปน แล้วก็อะไรโปรตุเกสอะไรแถวแถวทางนู้นนะแถวที่เขาจะนั่นแต่ที่เยอรมันก็มีนะแต่ว่าจะไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้กินนะคะเพราะว่าเขาเน่าก่อนที่จะหนาวเนาะเห็นปลูกกันเยอะแยะออกลูกแต่ว่าไม่ได้กินเนาะแต่ว่าถ้าจะมีก็ จะส่งมาจากทางตุรกีทางสเปนอะไรพวกนี้มะเดื่อ มันจะมีสองสายพันธุ์นะคะทุกคน อีกสายพันธุ์หนึ่งจะดำหมดเลยดำทั้งลูกแต่อันนี้เขาจะไม่ดำเขาจะมีเขียวอันนี้เปลือกบางนะคะแล้วจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เปลือกหนาเปลือกหนาแล้วต้องใช้ช้อนควักเอา ช้อนควักกินอันนี้กินได้เลยอย่างนี้ อันนี้เราจะกินได้เลยนะคะ หรือไม่เราก็ ใช้ช้อนควักเอาแบบนี้ก็ได้ มันยังไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่าไม่ใช่หน้าของมัน ยังไม่ใช่หน้าของเขาเต็มที่เดี๋ยวถ้าหน้าของเขาเต็มที่แล้วนะคะ เราจะซื้อมาให้ดูอันนี้มัน ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เปลือก ถ้าออกมาแบบเยอะๆนะคะจะซื้อมาให้ทุกคนดูเนาะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเอามาทำแยมนะคะแยมมะเดื่อ แยมลูกมะเดื่ออร่อยนะคะเพื่อนแยมแต่ฟ้าไม่ค่อยทำนะคะเพราะว่าไม่ชอบกินแยม กินแต่ข้างในก็พอ เพราะว่า ข้างนอกไม่ค่อยอร่อย จริงๆแล้วสายพันธุ์นี้นะ เนี่ยจะอร่อยหวานมาก นี่ก็มานางพญาของเรานะคะเพื่อนๆนางพญาสตรอเบอรี่ค่ะ หวานอร่อยเหมือนเดิมน้ำฉ่ำๆ ฟ้ายังมีข้าวเหนียวทุเรียนอีกนะทำไมเมื่อวานไม่ได้กิน วันนี้ดูก่อนว่าจะกินหรือเปล่า ถ้าอิ่มแล้วก็ไม่กินทั้งนอกแดดดี เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินออกไปข้างนอก จะเอาข้าวเหนียวทุเรียนไปส่งเพื่อน วันนี้มี เรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ คือเจ้านายเก่านะคะ เจ้านายของบริษัทเก่า ตอนนี้ฟ้าที่ฟ้าออกมาได้ กี่เดือน2 เดือน3 เดือน ออกมาได้3 เดือนเนาะ วันนี้ก็โทรมาตามนะคะ โทรมาตามนะคะ กัดไม่ปล่อย แกก็กัดไม่ปล่อยเนาะทำกับแกมา15 15 16 ปีเนาะแกก็เรียกให้กลับไปทำงานอีก แกบอกว่ามีงานดีมีงานดีให้กลับไปทำอีกอาทิตย์ละ3 วัน ฟ้าก็สงสารแกเนาะเราเพราะเราผูกพันกันมานานมาก10 กว่าปีแล้วเขาก็เป็น เจ้านายที่ดีมาก เจ้านายที่ดีดีจริงๆดีแบบให้โอกาสฟ้ามาตั้งแต่ฟ้ามาอยู่ประเทศเยอรมันนะ แบบว่ามาอยู่ได้เยอรมันได้ปีกว่าๆเนาะ คลอดลูกเสร็จแล้วอ่ะฟ้าก็ไปทำกับแก ภาษาก็ไม่เป็นนะตอนนั้น แต่แกก็รับนะ รับให้เราไปทำเนาะไปทำเพื่อที่จะได้ เงินติดกระเป๋าไว้ซื้อนู่นซื้อนี่กินนะคะ เพราะว่า <coughs> ผัวฝรั่งก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่เขาไม่ได้ให้เราเนาะ แบบว่าบุญคุณเนี้ย ฟ้าก็ ไม่อยากลืมไม่ลืมไม่ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าแกให้โอกาส เพราะว่าเราอะไปหางานที่ไหนที่ไหนเขาก็ไม่รับเนาะมีแกคนเดียวเนี่ยที่รับฟ้าเดินสมัครงานตอนนั้นอะเดินทุกวันเดินถามหาสมัครงาน ไม่มีใครรับเลย เพราะว่าเราไม่เก่งภาษาเนาะมีแกนี่แหละที่รับให้เราทำฟ้าก็เหนื่อยนะคะว่าไม่อยากจะทำว่าเหนื่อยว่าขอแกพัก ทีนี้ผ่านไป3 เดือน ไม่ถึงอ่ะ2 เดือนกว่าๆเนี่ยอ่ะคิดซะว่า2 เดือนกว่าๆเนาะ แกก็ไม่ยอมปล่อยเราเนาะแกก็ไม่ยอมเขียนแกก็ไม่ลงมติให้เราออกเนาะก็ไม่เซ็นชื่อให้เราออกสักทีไม่เซ็นชื่อให้เราออก วันนี้ก็โทรมาให้บอกว่าฉันมีที่ดีนะ อะไรเงี้ยให้เธอไปทำคนเดียว เอากุญแจไปแล้วก็ไปทำเอา ก็คือไปเอากุญแจมันมีกุญแจ คือหมายถึงว่าเรา มันเป็นออฟฟิศเนาะเป็นออฟฟิศแล้วถ้าเกิดฟ้าได้ไปทำเดี๋ยวฟ้าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะเป็นออฟฟิศไม่ต้องไปทำยุ่งเกี่ยวกับใครไปมีกุญแจเข้าไปแล้วก็ไปทำของเราคนเดียวอะไรเงี้ยมีกุญแจมีรับผิดชอบของเราคนเดียวเนาะแต่ฟ้าเราไม่ค่อยอยากทำแล้วนะคะ ไม่ค่อยอยากทำแล้ว แต่ว่าก็สงสารแกเนาะแกหาคนไม่ได้ก็ เลยตกลงปรงใจว่าจะ ไปช่วยแกอีก สัก2-3 ปี พอแกปลดเกษียณฟ้าก็จะไปเหมือนกันนะก็บอกว่าถ้าก็เลยไปตกลงกับแกว่าถ้าแกปลดเกษียณอีก6 ปีอีก5 ปีแกจะปลดเกษียณถ้าอีก5 ปีแกปลดเกษียณฟ้าก็ไม่อยู่แล้วฟ้าก็จบ ไม่ทำงานแล้วนะคะไม่ทำงานแบบนี้ช่วงเย็นอีกต่อไปแล้วเนาะ ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะว่างานเวลามีมีเยอะจริงๆมีจนทำไม่ไหวมีจนเจ็บเมื่อยเนื้อตัวไปหมดนะ ก็นั่นแหละ แต่ก็สงสารแกก็เลยว่าจะกลับไปช่วยแกอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะ เลิก เด็ดขาดนะคะเลิกเด็ดขาด โอเคเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวฟ้าจะไปข้างนอกออกไปเดินเอาข้าวเหนียวทุเรียนไปให้เพื่อนนะคะเดี๋ยว ออกไปด้วยกันเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ไปค่ะเพื่อนๆเอาข้าวเหนียวทุเรียน ไปให้เพื่อนคนไทยนะคะ วันนี้แกทำงานเนาะ ฟ้าก็เลยจะ เดิน เอาไปให้แกแกอยู่ไม่ไกลจาก บ้านฟ้าเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ วันนี้ก็อากาศดีเนาะ ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะ แต่ว่าอากาศดี อากาศดีมาก ถึงแล้วค่ะทุกคน ตึกนี้นะคะที่เพื่อนเขาทำงานอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไป ตอนนี้แดงอยู่นะคะห้ามเดินค่ะ ประเทศเยอรมันต้องทำตามกฎนะ ถ้าเราอยากจะให้เขาเขียวเร็วนะคะเราต้องกดตัวนี้ กดแป๊บเดียวเขียวเลยค่ะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคน ลิฟต์เร็วมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชั้นนี้นะคะ
พุทธค่ะพุทธเนี่ยเขานะ
คุณนายเยอรมันเด้อจ้าไม่ได้สมายนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ
ขอบอก
ทำงานนะคะ นี่นะคะกระแชร์กระปูบัญชีอะไรก็ไซส์กันได้ค่ะ
นี่ โอ้ยดูที่ทำงานเขานะคะเพื่อนๆทุกคน หน้าอยู่หน้านั่งหน้านอนกินเสร็จแล้วนอนตรงนี้ได้เลยจ้า
แป๊บนึง
นู่น ดูมาดคุณนายถูพื้นเถอะ นู่นนะ นี่คือชีวิตของเมียฝรั่งค่ะ เมียฝรั่งที่บุญมีแต่กรรมมันบัง <laughs> บุญมีแต่กรรมมันบังนะคะทุกคน เฮ้ยหยอกยายเล่นแค่นี้ก่อนลงก่อนนะคะคลิป